ไอ้เย็ดแม่ด่าแบบมึงนี่ด่ากากกูไม่เคยเจอใครด่ากากถ้ามึงมาก่อนไอ้น้องด่าคนมึงด่ากระด่า
พัฒนาเราประจับน้ำเวเจ้าเลยตัวมันใส่ตัวเราเราก็อะไรมือตัดกับมันได้สถานะ
นี่เป็นการฟันดาบมือถือเวท
มึงด่าแบบเป็นมึงเด็กเป็ดเฮ้ย
คนน่ากลัวดับรักรักจะ
คอมนะครับ
ฮัล
ตั้ง
มือ
โหลชิว
อะไรมือกระจอกแม่ตายเลยกับแม่
ถือเวทคอมนะครับ
ฮัลโหล
สัตว์ตัวเป็นตายของเราอยากด่ามาสัตว์ด่ากาคือเหี้ยแม่ตายควายเลยสัตว์เลยเหี้ยผู้จังสายคือเหี้ยแม่ตายโดน
ตัวสามมันชิวกายนี่นายนายไม่ต้องด่ามันนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกตัวแทนให้นะเราหมั่นไส้
ใช่
สัตว์ของเรา
แบบไม่ชอบ
เพื่อนใช่เพื่อน
อะไรแต่อย่างเงี้ยควายด่ากับแม่มือคือเหี้ยแม่ตายเลยกับแม่สัตว์ตัวเป็นตายกับแม่เจ้าเราควายตายไม่ในตัวเหี้ยเป็นไรควายเมียแผ่วดีตัว
เฮ้ย ด่าอะไรกันบ้านี่พวกกูด่าชิวๆน้องไม่เหมือนกันหรอที่กูด่าชิวๆน้องก็บอก
ไอ้คนนี้กูเห็นในเมกาบอยไว้
เหี้ยแม่ตายเลยกับแม่สัตว์ตัวเป็น
ด่าเป็นไอ้
เหี้ย
อะไรควายคนตัวไม่หายเลยตัวเหี้ยเป็นไรควายมันแค่บ้าหาโคตรพ่อมันหน่อยดิควายหลีน้ำลายตัวเหี้ย
เด็กกูดำดำว่าไม่ระบายด่ากันด่าไม่จะด่าพวกกูนะมึงเด็กเป็ดไอเด็กลาวอ่ะไอเด็กดาวซินโดรมด่าระบายเซลล์สมองก็ปั่นกันหน้าตาก็ปั่นใจระบอกหน้าตาก็เหมือนเป็นหน้าตามันก็เปิด
แม่ตายดิกับแม่สัตว์อยากด่ามากสัตว์มันกระจอกแม่ตายโดนสัตว์ตัวไปไก่เหี้ยมันน้ำเพื่อ
จะด่าทำไม
หน้าตา
จะเลยตัว
หน้าตา
อะไรเงี้ย
สัตว์ตัวเหี้ยแม่ตายควรเอาพงสัตว์แล้วไม่เลยตัวมือ
มันก็เด็กหน้าตาก็ปั่นใจที่ปากต่อยไม่ได้บอกแม่งแต่ระบายแม่ไม่มึงก็ไม่
อ่
สัตว์ตัวเหี้ยสัตว์
โทรศัพท์ด่าฉันวีโว
า
ควายแม่มันก็ไม่รักควายสัตว์เหี้ย
เครื่องสีแดงมาด่ากูที่ ไม่แอนดรอยมึงเด็กเป็ดที่ไม่แอนดรอยเครื่องลาวาไอ้กระจอก
เพื่อนในมือควายก็คือ แม่สัตว์
ไอ้ลาคุยไปด่าไอ้คุยเลยมึงด่ากระด่าเป็นมึงใส่โฟแม่งตายดำมึงเย็ดแม่จะด่ากูบอกให้ด่าแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์ด่ากายน้องบอกให้ด่าแบบเขาได้เรียกว่าด่านิวเจนด่าไอ้ขาไอ้กระจอก
อะไรมันกระจอกแม่ตาย กระจอกแม่ตายสัตว์ถ้ามือสัตว์กระจอกไปเลยเที่ยวกระจอกไปเที่ยว ควายสัตว์ตัวต่อแม่ตายหัวตัวต่อไปไม่เพื่อจะอะไรของมันด้วยต่อควายหนังไหลสายควายที่ต่อควายไม่เสร็จถ้าควายไม่กูจบไม่ตาย
กูบอกให้นี่ด่ามาสองสามปีไม่เคยเจอใครด่ากากถ้ามึงมาก่อนเลยบอกให้กูด่าชิวๆนะ
เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณ
ควายด่าอะไรก็ได้อะไร
ด่า
นี้นะครับ
ก็แพ้ก็ต่อ
คำๆแต่กูด่าไม่ได้ก็เซลล์สมองเหมือนกันที่ตัวที่ไม่ด่าคนเลยน้องด่า
ไม่ได้เลยภาษาเราเราเป็นแต่
อันนี้ก็จะเป็น
ด่าเป็น
มัน
รายการ
ที่หมู
ก็มือ
ด่าชิงโลก
บอย
จบไม่ตาย
นะครับ
ที่หมูโดนกระบอกให้คนหน้าตาก็เหมือนหมาจะนอนแปลงร่าง
อะไรแบบสัตว์ก็ตบไปตายก็ตบไม่ได้สัตว์เลย
ด่าชิงโลกนะครับ
สี่ขาเป็นโฟอาร์แปลงร่างสองขาเป็นหมาจะนอนแปลงร่างหนึ่งขาเป็นหมูกินนี่หมูดำนี่หมูขาเป็ดนี่หมู
จบไม่ตาย กู มานั่งพูดใจมานั่งไปมาเลยอะไรของมึงก็จบไม่ตายควาย
ขอรันไปรันไป
เด็ก
มันตัวมันเพื่อนตัว
รันไป
กูบอกให้ตาซ้ายที่หอตาขวาเชียงรายบอกให้นี่
เองผิดอยู่ควายไอ้เหี้ย ทีนี้